ตัวไหนครับ
ครับเหนือธรณี จิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
20 กว่าวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จิตรเมืองนนท์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลย แล้วไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมเราบ้าง
เขาพวกยอดกตัญญูยางดำครับ
ก็คือพวกพี่ๆเพื่อนน้องๆในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
25
สูงเท่าไหร่
162
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
55 56
เรา มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอจิ๊กซอว์นะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกัน ครั้งแรกเลย แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ดูครับ
เขามวยสไตล์
ไฟเตอร์ครับบู
วันนี้มาเจอเนี่ย วางเกมวางแผนไงดี
ก็สู้สู้ครับเข้ามาก็
มาแบบไหนไปแบบนั้นเลย คือสวนกันทันควันว่างั้นเถอะ
ครับ
แล้วล่าสุดเราต่อยไปที่
ไปราชดำเนินครับ
ราชดำเนินนั้นต่อยกับ
เพชรเดินดงครับ
เฟรมั่ง
ก็ชนะน็อกยก 4ครับ
ชนะน็อกไปด้วยเวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
113ครับ
123 13วันนี้ต่อย
13 12
112ถ้าเกิดเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะเกินนิดหน่อย
ประมาณ
ถึงไม่ถึงปอนด์
ก็คือเหมือนมาวิ่งกันนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้า ร่างกายไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครนะ
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ เกือบ5ประมาณ5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราเท่าไหร่ละตอนนี้
น่าจะ100
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
เด็กกาฬสินธุ์ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก FC ค่ายมวยจิตรเมืองนนท์แล้วก็ FC เหนือธรณีจิตรเมืองนนท์นะครับก็วันนี้ก็เต็มที่ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีคู่เอกช่องทูนะขอบคุณครับ